ดีจ้าพี่น้อง ล้างมั่งมั่งอันนั้นออกแล้วเหลือแต่เสาบอกคุณนะไปที่นี่ไปอัน ยกทานกู้ขึ้นมาไว้
แต่มันสิลงกันแล้ว
เออเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเออนะ หวานเจี๊ยบกับขี้ตมวันนี้หวานเจี๊ยบ เนี่ยย่างยากคุณนะ ขี้ตมเป็นทาง ยกทานปูขึ้นมาไว้ยกไม้ยกหยังขึ้นมาไว้โอ้ยหันทางเรียบเรียบกับสิเร็วกว่านี้อีดอก สอบจักบาทปู พันแม่นขาย ร้อยห้าสิบพี่น้องเป็นไม้รวม
ไม่สุภาพเลย
มายุคา ยุคายุคา
ถ้าแน่ไม่ แน่แล้วเสาเสาอย่างไม่จิกเขาเนี่ยแหละ
มายังก่อน อืม
ซุ่มมันปวกกินมันขาดแล้วก็ตัดเพชร
โหพี่น้องเบิ่งสิพาไปเบิ่งซอสเด็ด นี่แม่ครัวแม่ครัวเปรี้ยว เฮ็ดแกงหน่อไม้ไว้ให้สร้างกับ น้องมะนะกิน พูดน่ะ ห่อนๆเลยนี่ใส่ผักกระแยง ใส่เท้าไก่ <laughs> แบบเพาะเท้าไก่ ถ้าบ้านเราก็ตีนไก่
ผมผู้ใดเลย โอ้ผมมีกินก็ที่มันบ้ามาตัดตรงนี้
เออพักกับตาทมเมื่อคืนนี่
เออ
โอ้ ไข่พ่อปอยอะมา แกนึกว่าไข่เป็ดนั่นจะเป็นไข่ไก่เอาสันก็เรียกว่าไข่ไก่อย่างแค่สีขาว ลาบักจอย
ว่าไม่คิดถึงเรื่องอะไรทดสอบ
จักสอบแล้วนะ
ไม่สิ
เหงื่อแตกได้สร้าง
ทดสอบเงาทดสอบ
นักบ่ได้นับ
ตัว
ข้ามไง
ข้าวเมื่อยอยู่
มาแค่จะบ่หุ่น
ฮะ
บ่สร้าง
มันจะย่างอ้อมไปทางเที่ยวไปค่ะจะกลับมา
ออกไปคนดี
เออ สู้ใจ
แล้วก็อันเนี้ยมาโปกไว้นานละแล้วย่าหลันฝนทำอีก
เออแล้วหลบขอบเดี๋ยวจะบอก
อ้าวครับ อ้าวสิฝนสิมาเด้อนี่ โอ้ยขายมันก็บ่ขาเนาะ
ให้มันแดดให้มันแห้งเลย
โอ้แมงวัน
โอ้ย
มาตอมหมากกำไยตอมหมากอันนี้แหละ
กินคักกับข้าวมานี่เฮ้ยเต็มกระซ้ำกับข้าวคนคือบ่มีวะอันน้ำใสๆได้ไหม
เป็นลม นี่ มันถามหาเจ้าหนังจะใส่
อย่าหาอย่าหามหาดูไรเขาติดติดแบน
สากลาวเด้ มันสุกอยู่ไสวะ
นี่ดินี่ดิ
โอ้ ย่างก็สิย่างบอกนักถ้าเกิดนี่ก็บ่แห้งแล้ว
จะเกือบกับสองโลไปแล้ว
ไปเอากับบักลิ้นมาเช้านี่ยังบ่อันทอม
นะ
น่าไปเอากับลิ้นมาเช้านี่
เอายัง
เกือบปูด
ไม่ใส่
เอามันก็ขึ้นมาได้สัมา
เกือบนักๆเลยไหม
ตัวใดอ้วน
โอ้
ตัวดำมันขึ้นมาแต่เมื่อคืนนี้
ใส่บ่ น่าเอาไปคืนแล้วโอ้ย่างบ่ได้แล้วว่ะ
บอกว่าขึ้นมาจะถึงมาขึ้นมาเลย
เอาลงไปอุ้มเอามัน
นักโพดว่ะ
ตัวนี้มันนอนอยู่ที่อยู่เด้
อืม
ตัวดำมันนอนอยู่นี่ตัวตัวไร้เสือนั่นคือมาไหม เหลืออีกตัวหนึง
แมน
ตัวดำตัวผู้หรือตัวแม่อีก
นี่ยักตัวเธอเกิดเห็น
ตัวแม่อีก
ไอ้กูไปเลี้ยงสักตัวเนี่ย
แม่อีกเหรอ
เฮ้ยไปเอาเลย
เอาแม่
จะไปเลี้ยงเหรอ
เออ
มีปัญญาเลี้ยงมันบ่ ข้าตาย
ปานเสียงเลย
บ่คือพญายเสียงได้เพิ่น
อืม
เพิ่นมีเรียกเพิ่นมีปัญญาเรียกหมาเด้อ
เรื่องเจ้าของ เขารอดนี่ก็ เขาก็ทรมาน
ปะโทลูกพี่กูก็เอาที่กูคักเถอะ เดี๋ยวมาสูบดิ
เออ
อืม
ไอ้กูจะได้ซักกับลูกพี่กูอยู่นี่คุยกันยาวอยู่นี่
บ่ บ่กินน้ำเด้
เฮ้ยไปสร้างลาแท้ลูกพี่ เฮ้ยที่ไกกับพี่น้องกันเฮา บ้านหนึงเงี้ยงเดียวกันเนาะสร้างเว้าเจ้าก็สร้างเว้า
กินเหล้าเขาแต่มันเป็นจังสั้น
ไว้ ของแท้ รักกันเพื่อกัน
อ้ายน่ะบ่ยกข้าวใส่กระสอบให้ข่อยอีกละเอ้ยบ่ยกข้าว
ไม่ บ่กินบ่ได้ยกเลยเด้นี่เนาะ
โอ้ยฮ้อน
เนี่ย
ข้าวจะเอาไปสีแม่ยังไม่ทันเอาข้าวไปสี
เฮ้ย คือเปลี่ยนปลาเลย
เอาซื้อพีซีใส่
เลี้ยงเฮือนหลังแม่เพียง
ไม่หนังอันนี้ เอ็มร้อยป่ะ
น้ำปะนะ
เอ็มร้อยคือดิ
อยู่รอบไปก็ไปน้องไปยกจอย ตามตัว
ไอ้ผู้เกียรติยังว่าปะละ
ป่า
นั่ง ไปนั่งเครียดอยู่หุ่นไหมเที่ยงปวดเราไว้หาเลยวะ
ได้เป็นหยัง
เสียงขวดเราไหว้ว่าเตี้ย
เออ
อันนี้กินแก้เมื่อยเด้อแม่แม่เด้อ
เจ้าควักไว้ไว้มันควักไปง้างว่าเรียวเบิ้งข้างใต้มันปวดเราบังน้อยอยู่หันเนี่ยเห็นบอกคอยบอกเจ้าเบิ้งอ่ะ
เจ้าละตัวผม
บ่ได้ตัวได้เหรอ
แต่รองเท้าบูท
เจ้าเห็นขวดเราบ่
ยังขนาดนี้
เห็นอยู่
เออนั่นล่ะ
แต่มันไม่แล้ว
ก็ยังว่าขวดเรา
เออเข้าใจอยู่ ก็วางสั่น โอ้ยโอ้ยแอ่แล้วเจ้าอีกแล้ว
แต่ว่าขวดเราว่าเตี้ย
น้ำมันเจ้าก็กินเบิดเลยเด้
เอาอีกแล้วพอดี
ขวดป่ะแล้วจะขวดป่ะ
เออ
เมื่อยกินข้าวก็ได้เถอะกันดีเด้อ
อื
ไปเฮ็ด
มโอ้ยหัวจะสวงมุงกินไว้นักหมอน
สองโมงเลยถึงเบิ่งดูจักโมงแล้ว
หัวสี่โมง
สิบโมง
สี่โมงวะ บ่
สี่โมงเช้า
โมงเช้าต่อตัวเฮา
หัวหิวก็กิน
เก็บไปได้เสียง
ชอบเฮ็ดเวียกย่างพ่อก่อยๆแล้วไม่พอ
ไอ้อ้อยแอ่เนาะพ่อตะต่อยนี่ผู้ใดพ่อตะต่อย
ติดลมเนี่ย รถพิกอัพดึงสิบล้อขึ้นมันโอ้เงือดไหล
โอ้ยหนักเนาะ มันก็เฮ็ดว่ากูเห็นมันก็ได้
ไปโอ๊กเฮา
นกขาก็สิบ่ขึ้นเนาะ
นะ
ไม่ประมาณนี้อันไม่นั่นน่ะหน้าหกหน้าเจ็ดพุ่นเนาะ
ไปยังครับ
ไปเนียนควาย
ไปเปลี่ยนควาย
เดี๋ยวยกสอบเข่าคืนช่วยใหญ่
เออกระดึงกันก่อน
เอาไปเปลี่ยนมาสักกัน
คักแต่ละสูนี่เนาะไปเคียนถ้วยนี่เนาะ
อืม
ไปยังพี่บ่
บ่
มวนนะ
ไปย้ายกล้วยคือกันล่ะ
ย่าไม่ยังเอาเพื่อไป
ให้เวลาพักผ่อนบอกประ
เอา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 มันยังอีกมันยังอีกยังอีก
ให้เวลาพักผ่อนดูไปย้ายกล้วยจะเข้ากัน
เวลาพักผ่อน ใหญ่ควายจะข้าวก่อน
บักลำยายอยู่หันก็มีบ่อึดบ่อยาก
มีกระยาดอกว่าเอามาให้
มันสุกแล้วบ่พ่อใหญ่
มันหือ
แม่นบ่เถอะ มีก็คือบอกมา
มันบ่ได้ลาดตาลนะซึ่งนี่เขาลาดตาลนี่
เอา แล้วมันสุกหรือบ่สุกบัดนี้
อืม
มันก็บ่ทันสุกหรอกเนาะมันบ่ทันเหนียว
เออแล้วเว้าให้หยังจ้ะ ตอนมันสุกก็คือบ่เว้า
แต่มันสุกก่อนแน่
เออ
อีหยัง
จะไม่สุกกินหรอก
เออจังซั่นนี่ไหม
ไง
ไปเฮา
ไปตาเดือดๆคุณเด้
ลำไยแม่แสง
เดี๋ยว เดี๋ยวมันขึ้นไปนอน
แม่ทางศรีสะเกษฝากมา
ไทยไทยแล้วบ่เนาะ
ยังอยู่เหลืออีกมั้ง
เออมันจะเกิดพูดไปมันจะได้แบบไม่ได้กี่จบ
นี่ดิ
ยาไปทางพี่ ยาลงบันไดพี่เด้อ แล้วก็ลาดไปพุ่น
ไป
ลาดไปพุ่น
สำหรับพี่น้องเดี๋ยวแค่ไปเคียนคุ้ยให้ปูก่อน คลิปหน้าพอก็ไม่คลิปนี้ฝากไว้สำนีจ้า
ไปลงดีๆ
นี่มันของที่